ไม่โรจิไดเนาะคนและนี่ พอวันหยุดทั้งทีกัดเรคาเฟ่ตาเดียว วันนี้ตูนกัดพามาเรคาเฟ่มังเตอะโยแค่แค่เรนยา เครถทีบมาไม่ทันได้เหงือแตกที่แอถึงซะแล้ว ถ้าใครไม่สังเกตจิเมโรว่าหมู่บ้านคนยังเบียนี่ยังคาเฟ่โยนาในด้วย เครถทีบเข้ามาได้ บอกยามว่ามาร้านคาเฟ่เขากัดให้ข่าวได้ ไม่ต้องแลกบัตรที่ตูนกัดมาจอดรถทีบไว้นาร้าน แล้วก็เดินเข้าไปแล้วแหละ เทนี่เขาจัดสถานเทได้งาม และกัดร่มรื่น ยังต้นไม้ดอกไม้โต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งกิน ทางในร้าน และกัดนอกร้าน และกัดยังเมนูก็เค้กกองเบเกอรี่เค้กตั้มใจแล้วแหละว่าจะกินแบบไหนรสชาติไหน ยังทางเพ แล้วเทแปลกสู้แลตาเขายังตู่แช่ผักด้วย ผักสดสดหลายซิงส่งมาจิฟาร์มเทเชียงราย เพราะว่าเจ้าของร้านเขายังฟาร์มผักออร์แกนิกโยเทเชียงราย หลกคาเทมากินกอปีมากินชากินโกโก้ กัดแหวะเซอร์ผักหลบไปทำกับข้าวกินเทรนได้ถึงแลวันนี้ตุนกันเลยสั่งน้ำผักปั้นเทเป็นเมนูเซ็ก signature เทนี่ เอามาลองชิมแล ฮายนึกว่าจิขม ไม่ขมย่างเทคิด อร่อยอยู่แอ ในนี่ยังแต่ผักดีผักยังประโยชน์ทั้งเพ กินเข้าไปยะเตอะของดีดีต่อสุขภาพเนาะ และกัดสั่งเค้กส้มมากินด้วย ดีเถอะแล หวานพอดี ไม่หวานแรงกินกับน้ำผักปั้นกัดอร่อยยา เทนี่นั่นเขายังเมนูให้เลือกก็เคกองทั้งน้ำผักปั้น แล้วก็โกปีโกโก้ ชา แล้วก็ยังเมนูที่เป็นขนมเป็นเค้กเป็นเบเกอรี่ น้ำส้ม แล้วก็ยังพวกแซนด์วิชขนมปังของกินเมนูอาหารเช้า สลัดผักกัดยังด้วย เทนั่งกัดยังให้เลือกทั้งในร้านและกัดนอกร้าน ให้ความรู้สึกเหมือนว่านั่งกินโยเทรนเรานี่แหละ บรรยากาศดีจริงๆ โยมันก็ตำท่องรนเราและแลก้อนแสนยังท่องยังดอกบัวด้วย และกัดยังต่อนตาลด้วย ยังงัวให้แลเพลินๆด้วย ใครอยากมากัดแวะมาอย่าเตอะเนาะ